กลายเป็นข่าวใหญ่ประจำวันที่ผู้คนกำลังให้ความสนใจมากๆอยู่ในขณะนี้เลยครับคุณผู้ชม หลังเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมหรือวันนี้เลยฮะ ศาลอาญาได้มีการนัดพิจารณาคดีที่ผู้เสียหายจากคดี Forex ทรี ดี ฟ้องตรงดีเจแมนและนักร้องดังใบเตยสุธีวัน ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้ โดยคดีนี้ครับมีความเสียหายประมาณล้านกว่าบาทได้เบื้องต้นศาลพิจารณาและตัดสินยกฟ้องดีเจแมนและใบเตยในคดีอาญา แต่ในส่วนของคดีแพ่งยังต้องจ่ายค่าเสียหายล้านกว่าบาท ผู้สื่อข่าวครับมีการรายงานว่าคดีนี้เนี่ยเป็นคนละคดีกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ หรือว่า ดี เอส ไอ ยื่นฟ้องดีเจแมนและใบเตย ซึ่งมีมูลค่าความเสียหายนับพันล้านบาท ยังอยู่ระหว่างการสืบพยานของศาล ผู้สื่อข่าวรายงานว่านักร้องดังใบเตยสุธีวันนัดแถลงข่าวด่วนบริเวณหน้าศาลอาญาวันนี้ครับ ล่าสุดครับคุณผู้ชมฮะคุณใบเตยครับพร้อมด้วยแม่ป๋องและทนายใบเตยได้มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเกี่ยวกับการแถลงข่าวศาลตัดสินยกฟ้องคดี Forex ทรี ดี โดยสรุปได้ดังนี้ครับคุณผู้ชมฮะผู้พิพากษาให้ความเป็นธรรมได้ดูพยานหลักฐานที่ไม่ได้ออกมาพูดอะไรเลยเนี่ยเพราะเรารอวันนี้เป็นบทพิสูจน์ของชีวิตขอบคุณทนายที่สู้ด้วยพยานหลักฐานเอกสารมีทนายใบเตยเนี่ยเก่งมากด้านสามีดีเจแมนทางทนายนะครับชี้ว่าพยายามประกันตัวน้องแมนให้ได้ครับ มั่นใจในหลักฐานต้องได้รับความเป็นธรรมขอบคุณศาลที่มั่นใจในตัวใบเตยความยุติธรรมยังมีอยู่จริงขอบคุณทุกคนขอบคุณที่ให้ใบเตยได้โอกาสกลับไปดูแลลูกรอคอยวันนี้มานานเท่าที่พี่นักข่าวรู้มีคุณค่าเท่าที่เราอดทนมาสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอค่ะส่วนของแมนเดี๋ยวให้ครอบครัวชี้แจงแม่ป๋องครับเผยว่าแม่สู้เพื่อลูกมาตลอดตั้งแต่วันแรกไปเยี่ยมทุกวันที่ไม่มีงานสักวันความจริงจะปรากฏครับแมนคิดถึงลูกมากคิดถึงพ่อแม่แมนไม่ได้เห็นหน้าลูกมาสิบเดือนสงสารลูกมากแมนคิดถึงลูกมากคิดถึงพ่อแม่ กำไร อี เอ็ม เนี่ยคนละสำนวนไม่อาจก้าวล่วงได้ครับ อนาคตต่อจากนี้ฮะสาวใบเตยเธอบอกว่าจะทำงานอย่างเดียว ยี่สิบสาม นี้มีละคร on air ตอนแรกมีเซอร์ไพรส์ขึ้นหลายๆอย่างมีคอนเสิร์ตครับทำมาหากินเต็มที่เลี้ยงน้องเวทมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่อยู่เคียงข้างเสมอไม่มีใครหนีหายเลยค่ายยังดูแลถามไถ่ขอบคุณเจ้าภาพที่ยังเชื่อมั่นค่ะ สาวใบเตยครับได้เผยกับสื่อมวลชนนะครับได้บอกว่าอนาคตต่อจากนี้ก็ทำงานอย่างเดียวเลยค่ะทำมาหากินเต็มที่เพื่อเลี้ยงเวทมนต์อย่างดีที่สุดและคงกลับไปรับใช้แฟนเพลงแฟนละครเหมือนเดิมค่ะขอบคุณทุกกำลังใจคือจะบอกว่าทุกคนอยู่เคียงข้างใบเตยเสมอเลยไม่มีใครที่ห่างหายหรือว่าหนีหายเลยขอบคุณค่ายตัวเองที่ยังคอยดูแลถามไถ่ขอบคุณเฮียขอบคุณทุกคนทุกค่ายที่ติดต่องานมาขอบคุณทุกเจ้าภาพที่ยังเชื่อมั่นและยังเอ็นดูศิลปินนุ่งสั้นคนนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ใบเตยได้คุยกับพี่แมนบ้างแล้วค่ะได้เจอกันก็ยังช่วยกันเอาจริงๆไม่ต้องมีอะไรที่ต้องพูดกันเยอะก็ช่วยดูแลกันจนถึงที่สุดค่ะหลังจากวันนี้ไปใบเตยว่าพี่แมนเนี่ยก็น่าจะดีขึ้นค่ะหลังๆเนี่ยเขาก็จะฝากถึงลูกส่วนใหญ่ก่อนหน้านี้ก็จะมีการส่งจดหมายออนไลน์ค่ะส่งตลอดอย่างไรก็ตามครับคุณผู้ชมฮะจากดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับสาวใบเตยก็ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าใบเตยเนี่ยขอบคุณศาลที่มั่นใจในตัวใบเตยความยุติธรรมเนี่ยมันยังมีอยู่จริงขอบคุณทุกคนที่ให้ใบเตยเนี่ยได้กลับไปดูแลลูกรอคอยมานานรอคอยมานานมากๆมีคุณค่าเท่าที่เราอดทนมาสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วสิ่งนั้นดีเสมอ ก็ต้องจับตารอดูกันต่อไปนะครับว่าทางด้านสามีของสาวใบเตยอย่างดีเจแมนเนี่ยจะได้รับโอกาสแบบที่สาวใบเตยได้หรือไม่ครับแต่ดูท่าทางของทนายแล้วเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะมั่นใจในหลักฐานว่าต้องได้รับความเป็นธรรมอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นฮะลูกเพจของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่ออัปเดตข่าวบันเทิงได้ก่อนใครนะครับ